สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาเยี่ยมสวนผักสาบผู้ใหญ่วุฒิชัยครับผมนี่
ครับ สวัสดีครับผม
อ่าผู้ใหญ่
สวนผักสาบผู้ใหญ่วุฒิชัยยินดีต้อนรับครับ
ครับผมสวนที่นี่อยู่พิกัดที่ไหนครับ
พิกัดไอ้ บ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับถ้าจะมาก็
โอ้นี่ที่
ใน Google Map เลยครับสวนผักสาบผู้ใหญ่วุฒิชัยครับ จีพีเอสนำทางถึงแปลงเลย
ครับผม นี่ดูครับดกมากเลยท่านผู้ชมครับเต็มเลยครับผลครับผู้ใหญ่ปลูกบนพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับ
เฉพาะผักสาบห้าไร่ครับก็จะมีทุเรียน ทุเรียนโดยประมาณห้าไร่
อ๋อ
โซนนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรคิดว่าจะปลูกผักสาบครับขยายให้ถึงสิบไร่ครับก็ เป็นไอ้ โมเดลต่อไปก็เร็วๆนี้ครับ
ครับผม สายพันธุ์ที่เห็นนี้เป็นสายพันธุ์มาจากไหนครับผม
สายพันธุ์มาจากป่านะครับ แต่เอามามาตัดต่อหลายอย่างนะเพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์มาเนื่องจากตรงนี้เป็นแหล่ง ผักสาบอยู่แล้วครับเป็นดงผักสาบอยู่ในป่านี่
อ๋อ
เพราะบ้านเราอยู่ติดเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ห้วยสำราญห้วยทับทันครับก็
ครับ
คือเป็นป่าผักสาบอยู่แล้วครับก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอามาปลูกเพื่อที่จะไม่ให้สูญพันธุ์เนื่องจาก มี เกษตรกรชาวบ้านครับก็มีพ่อค้ามาซื้อเพื่อที่จะเอารากเอาเง่าไปทำสมุนไพรครับผมก็เลยเอามาปลูกดูพอปลูกดูมัน
อืม ครับ
ก็มีต้นที่มัน ออกดอกออกลูก ครับก็เลย พัฒนาสายพันธุ์มาจากนั้นก็ จนได้สายพันธุ์นี้ครับก็ถือว่าดกแต่ลูกเขาจะไม่ใหญ่ครับก็ประมาณสามสิบลูกกิโลหนึ่งครับ
อืมปลูกมาประมาณกี่ปีแล้วครับผม
ไอ้ที่ปลูกเป็นการค้าจริงๆก็หนึ่งปีครับแต่พันธุ์ที่เราเห็นนี่ก็สี่เดือนครับ
โอ้ สี่เดือนครับดูครับสี่เดือนแบบ
สี่เดือนยังไม่เต็ม
อืมดูดกมากเลยครับนี่ดูครับ
ครับ
สวนใหญ่มากครับดูครับเต็มเลยครับ
ครับผมก็
ปลูกเยอะมาก นี่ดูครับอันนั้นอันนั้นกำลังขยายใหม่ใช่ไหมครับตัวนั้นครับ
ครับผมตอนนั้นขยายใหม่เดือนกว่าแล้วครับ
อืมเดือนกว่า
ก็รอวางไม้ไผ่รอ ส่วนวัตถุดิบที่เราทำ ไอ้คางให้เขานะครับก็เน้นประหยัด ก็จะซื้อเฉพาะเสานะครับเนื่องจากเปลี่ยนยากแต่ถ้าเป็นข้างบนเราก็เน้นไม้ไผ่กับเชือก
อืม
เชือกตะข่ายไนล่อนธรรมดานี่แหละครับก็
อันนี้อันนี้คือไม้ไผ่ผู้ใหญ่มีปลูกเองใช่ไหมครับ
ครับผมก็มี
อืม
มีวัตถุดิบใน บาง ท่านก็ให้ไปตัดเอาบางเขาปลูกมารก
ครับ
ก็ซื้อถูกอ่ะ
อืม
ถูกมาก ก็ถือประหยัดครับหลังจากนั้นเราได้เก็บก็ทำสวยกว่านี้ก็ได้แข็งแรงกว่านี้ได้แต่คือเบื้องต้นเรา
ครับ
คิดไว้แล้วก็จะมีคานเหล็กตัวตัวล่างสุดนะครับ
ครับ
นั่นแหละก็จะเป็นเสารั้วอัดแรง สามคูณสาม ยาวสองเมตรฝังไปสามสิบมันก็จะเหลือเมตรเจ็ดสิบครับถ้าสูงประมาณเท่าเราก็ พอดีครับก็ถ้าท่านจะทำก็ดูที่คนที่บริหารจัดการนั่นแหละครับ
อืม
เขาจะได้สะดวกคือเก็บได้ง่ายเวลาตัดแต่ง
ครับ
ต้นแตกแต่งใบง่ายครับ ไม่ต้องลำบากพอดีครับ ส่วนเรื่องให้น้ำเราก็จะเป็นสปริงเกอร์ครับ
ครับ อ๋อ สปริงเกอร์แบบนี้เลยนะครับนี่
ครับผมสปริงเกอร์ เนื่องจากพื้นที่เราเป็นน้ำที่ใช้ระบบการลักน้ำโดยไม่ต้องใช้แรงฉุดนะครับ ก็เปิดมาก็สปริงเกอร์จะไหลเลย
ก็คือไม่เสียค่าไฟเลย
ไม่เสียครับก็
โอ้นี่ครับ
คือลงทุนครั้งเดียวฝังท่อ
อืม
ติดวาล์วก็รอเขาเปิดให้ก็อย่างหมู่บ้านผมก็อาทิตย์หนึ่งเขาจะเปิดสี่วันครับ ก็พอดีแหละ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ต้องรดทุกวันนี้แล้วครับช่วงที่เขาจะปิดเราก็มารดให้ชุ่มหน่อย
ครับ
มันก็จะอยู่ได้ประมาณสองวันสองถึงสามวันครับในกรณีที่หน้าฝนเราไม่ต้องรดเลยครับ
อืม ครับ
ครับ ก็อยู่นอกจากฝนจะทิ้งช่วงนานๆ
อืม
ก็เป็นพืชที่น่าลองครับ
นี่
น่าศึกษา
ดู
สร้างรายได้ดีมาก
ดูครับ ดกมากเลยครับผม
ครับ
เต็มเลยผลนะ
ราคาก็ถือว่าสุดยอดเนาะ
ครับ
คุ้มทุน ถ้าเปรียบเทียบกับ แต่ก่อนผมเคยปลูกมันปลูกไอ้พืชเชิงเดียวมาก่อนอ่ะ มันก็พอปลูกได้เจ็ดแปดเดือนแล้วก็รื้อออกปลูกใหม่ เก็บผลผลิตกำไรขาดทุนก็อยู่ที่หนึ่งปีใช่ไหมแต่ตัวนี้ปลูกสี่เดือน
ครับ
เก็บมาเรื่อยๆครับ
อืม
นั่นแหละ
มีผลให้เก็บตลอดเลยเนาะ
ทาง ครับมีอยู่ที่เราบริหารจัดการว่าเราจะทำให้ออกลูกได้ตลอด ถ้าเป็นสายพันธุ์ของผมสามารถทำให้ออกลูกได้ดูครับ มันจะมีอันนี้ดอกตูมเนาะ
ครับ
อันนี้ผลเล็ก อันนี้ผลใหญ่ อันนี้ผลพอเก็บ มันก็จะตามไปเรื่อยๆครับนี่คือลักษณะพันธุ์ทวาย
อืม
แต่ต้องดูตรงนี้กัน ไม่ใช่ว่าทวายถ่ายรูปให้ดูครั้งเดียวทวายนั้นไม่ใช่ครับมันต้อง
อืม
ไล่เลี่ยกันไป มันจะมีแตกยอดนี่ครับ ตรงนี้ผลใหญ่ อันนี้ผลเล็ก อันนี้ผลดอกตูมเนาะ
ครับ
อันนี้ดอกพึ่งออกนั่นแหละครับคือนี่
นี่จนสุดปลายเลยครับสุดปลายยอดเลยครับ
ครับผมคือพันธุ์ทวายแท้
อืม
นั่นแหละ ถ้ายอดเขาสุด เราก็ให้ปุ๋ยแล้วก็ยอดก็เดินต่อ เขาก็จะมีดอกมาพร้อมครับ
ครับผม
นั่นแหละ
ดูแลนี่ดูแลให้ปุ๋ยยังไงบ้างครับ
ปุ๋ยไอช่วงที่ออกลูกดกๆแบบนี้ก็จะให้สิบวันครั้งหนึ่งครับ ช่วงปลูกใหม่ๆก็สิบห้าวันครั้งหนึ่ง
อืม
ใส่ปุ๋ยครั้งแรกก็หลังจากที่ลงดินได้ห้าถึงเจ็ดวันก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็รดน้ำครับ
ครับผม
ก็ดูแลไม่ยากครับส่วน
อืม
ศัตรูพืชแมลงศัตรูพืชก็จะมีหนอนผีเสื้อหนอนผีเสื้อแปลงเราก็จะเน้นกำจัดโดยวิธีธรรมชาติก็จะมีใส่เอากากน้ำตาลมาผสมน้ำแล้วก็ให้เขาได้กลิ่นผีเสื้อได้กลิ่นก็มาตก แล้วก็เน้นเดินเด็ดออกครับ ไม่ฉีดยา
อืม
เพราะว่าเราต้องเก็บทุกวันครับ
แปลว่าเราระหว่างที่เราเก็บก็คือเราต้องเดินดูสังเกตด้วยเนาะ
ครับ สังเกตก็ต้องต้องเข้าแปลงทุกวันนะครับ
อืม
ไม่งั้นนอน
ครับ
ถ้าเขาจะรอดมาฝูงหนึ่งครับ ต้นหนึ่งก็จะหมดเลย
อืม
ก็จะมีแมงแมงจีนูนด้วย แมงจีนูนก็จะกินกลางคืนครับ
ครับ อืม
ส่วนมากก็จะ เขาจะกิน สามคืนติดกันอ่ะแต่เราคืนแรกอ่ะเราไม่ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้มาตลอดเนาะพอมาตอนเช้าเขากิน
ครับ อืม
วันที่สองเราก็มากำจัดครับ
ครับผม
ส่วนมากก็จะเอามามาจับไปกินนั่นแหละ
อืมเสร็จเป็นอาหารเลย
อย่าง ครับแปลงของผม มันไม่ค่อยเยอะมันก็มี เจ็ดแปดจุดแล้วก็เอากระด้งมาเคาะเคาะใส่มันก็
อืม
สามคืนมันก็หมดแล้วครับ
ครับ
นั่นแหละคือ
อืม
ข้อดีของเขาคืออยู่
นี่
ปลูกครั้งเดียวเก็บได้นาน
เก็บได้นานนะครับ
ครับผม
นี่อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้หลายปีเลยเนาะตัวนี้
ก็ อยู่ได้หลายปีแน่นอนครับเพราะว่า
อืม
ก็เหมือนที่อยู่ในป่าแหละ ต้นเท่าแขนเท่าขา มันก็ยังอยู่นั่นแหละ อันนี้เรา แต่งใส่ปุ๋ยออกลูกแน่นอนครับ
ครับ อืมนี่ดูครับ
ครับ
ดกจริงๆครับท่านผู้ชมครับดูครับนี่ ผลนี่เก็บเก็บขายทุกวันไหมครับ
ไอ้ถ้าเป็นโซนเดียวหน่อยจะเก็บวันเว้นวันครับแต่ผมมันจะแบ่งเป็นสองโซนเนาะก็เราแปลงของเราก็ได้เก็บได้ส่งทุกวันครับ
อ๋อ ครับ
ก็มันอยู่ที่เราเก็บด้วยครับถ้าเราเก็บ ไม่เล็กเกินไปเราก็สามารถเก็บได้ทุกวันครับ
อืม
มันอยู่ที่จังหวะถ้าบางที ออเดอร์มา ห้าสิบโลเนี่ยก็ต้องเอาให้ได้ก็อาจจะเว้นไปสองวันก็เก็บอีกครับบางที
ครับ อืม
ออเดอร์น้อยเราเก็บทุกวัน ค่อยระบายครับ
ครับมันก็มีหลายคนสงสัยว่าผลเขาไปทำอะไรบ้างครับผมผลผักสาบ
มัน สำหรับพันธุ์นี้ก็กินเป็นผักได้ครับกินดิบได้ครับก็
อืม
ส่วนมาก ก็จะเอาไปลวกจิ้มนี่ครับ
ครับ
ถ้าเป็นให้รักษาคุณภาพรักษารสชาติก็นึ่งครับ
ครับ
นึ่งจิ้มกับน้ำพริกอร่อยมากท่านใดที่ยังไม่เคยก็ลองเอาไปลองดูครับเป็น
อืม เดี๋ยวผมแนะนำนะครับรอบหน้าใครที่มาสวนผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับแนะนำให้เอาน้ำพริกมาด้วยนะครับ
ครับได้เลยกินสดได้เลย
มาปุ๊บกินได้เลยครับ <laughs> นี่
<laughs> ได้เลย ครับนั่นแหละ
มันจะได้ชิมไปในตัวเลยเนาะ
ครับผมนั่นแหละก็
ครับ ดูครับอันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ดูครับ
ใหญ่ไม่ไม่เล็กกับพันธุ์นี้แต่เพียงแต่เราลูกค้าเราเน้น
อืม
เน้นลูกที่เขาชอบกินอ่ะก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อชอบกินคือไซส์ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมนั่นแหละ ถ้าเป็นลูกค้าต่างจังหวัดเขาก็จะสั่งของหนูไม่ใหญ่นะเอาไซส์นั้นไซส์นี้
อืม ครับผม
แต่ถ้าชอบใหญ่มี ครับ
อืมก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยเนาะ
ก็ ครับแล้วแต่ลูกค้าชอบแต่เรา
ครับ
แต่ถ้าเวลาเขาออกเยอะ ก็จะไม่ใหญ่มากครับเนาะดูมันไม่ใช่น้อยๆครับ
อืม นี่ดูครับมันดกมากครับดกจริงๆครับดูครับ
ครับ ดกดก
เต็มเลย
ตัวนี้ก็จะเก็บพรุ่งนี้ครับ
อ๋อเก็บพรุ่งนี้นะครับ
โซนโซนที่บางๆฝั่งนู้นก็วันนี้เราเก็บไปแล้ว สี่สิบกว่าโล
นี่ครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักผักสาบผักอีนูนะครับผม
ครับผมก็เป็นพืชประจำถิ่นของเมืองไทยนะครับแต่พอ ระยะหลังๆมานี่ก็เริ่มจะหายเนาะพอดีทางทางสุรินทร์เนี่ยเขาจะเอามาปลูกแล้วก็มา
ใช่ครับ
ขยายพันธุ์ก่อนก็ ดูในเพจใน YouTube ก็จะเห็นแต่สุรินทร์จะเด่นครับอันนี้ก็
ใช่
เขาเริ่มก่อนพัฒนาสายพันธุ์ก่อนก็
ครับ
ครับนั่นแหละ
ดูครับดกมากเลยครับ อืม
ดกไม่พอก็คือดกต่อเนื่อง คือทวายนะสำคัญนั่นแหละ
แต่ขณะนี้ยังไม่แก่ใช่ไหมครับ
ยังครับยัง
อืม
เด็ดดูได้จิกดูได้
ครับผม
ขณะนี้ก็ประมาณสามสิบลูกกิโลหนึ่ง
สามสิบลูกหนึ่งกิโลครับนี่
อันนี้ก็สามห้า
อืม
ไม่เกินสามห้านะถ้าเล็กไปมันก็เราจะได้น้อยนะ
ครับ
เราก็ตั้งไว้ว่า สามสิบถึงสามห้านี่แหละมันจะพอดีแต่ถ้าเอาใหญ่สุดก็ประมาณยี่สิบห้า
อืม
แต่มันก็ตลาดไม่ต้องการถ้าเป็น ของตลาดของผม
ก็ต้องดูตลาดลูกค้าแต่ละแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ
ครับผมนั่นแหละ เราเอาใจลูกค้าอยู่แล้ว
อืม นี่ครับในอนาคตนี้ผู้ใหญ่จะขยายเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่นี่ปลูกเยอะไหมครับ
ก็ตอนนี้ห้าไร่กว่าแล้วก็จะ อีกประมาณห้าไร่ก็
โอ้
ก่อนสิ้นปีนี้ก็น่าจะเต็มทั้งทั้งสิบไร่ครับ
ครับผมก็จะเป็นพื้นที่ที่ดูงานอย่างดีเลยนะครับที่นี่ครับผม
ครับผมก็ยินดีก็จะเป็น จริงๆ ตรงนี้นะเป็นแปลงโคกหนองนานะมันจะมีสระเพียงแต่เรา
อ๋อ
ก็คือวางแผนไว้แล้วแต่เรายังไม่ทำ
ครับ
ด้านนู้นก็จะมีสระเป็นเป็นโคกหนองนาอย่างดีเลยที่
อืม
เป็นเกษตรแบบผสมผสาน
ครับ
นั่นแหละก็ ปกติเราก็ รับออกแบบ พื้นที่เกษตรอยู่แล้วครับ
อ๋อมีการขุดโคกนาด้วยเนาะอืม
ครับผมนั่นแหละก็ ขุดโคกหนองนาแล้วก็รับออกแบบพื้นที่จัดสวนจัดพื้นที่เกษตรนะก็จะเป็นมีสระตรงไหนคลองไส้ไก่ตรงไหนพื้นที่ต้องแยกอย่างตรงนี้ไอ
ครับผม
สังเกตเห็นได้ชัดเนาะเราจะแยกโซนครับถ้าเป็นทุเรียน เราต้องใช้ยาเราก็ต้องแยกออกจากกันเลยครับเพราะว่า
ครับ
ผักสาบของเราเก็บทุกวันแต่ทุเรียน ต้องใช้ยาประจำ
โซนทุเรียนก็คือจะอยู่ด้านนู้นด้านรถฝั่งนู้นนะครับผม
ครับ ทุเรียนสองปีกว่ามันก็ถือว่า
อืม
เจริญเติบโตพอพอสมควรครับ
ครับผม
ถ้าใน ถ้าเป็นมือใหม่ก็ถือว่าดี
อืม
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับมือที่เขาทำแล้วก็กลางๆครับบางที คนที่ทำแล้วมาดูของเราเขาก็บอกว่า บริหารจัดการได้ดีครับ
ครับผมนี่ครับเป็น
ครับ อย่าง ผักสาบนี่ก็ ที่แน่ๆก็คือดกเนาะดก
ใช่ครับ
ดกมันเห็นแล้วก็ดกต่อเนื่องครับนั่นแหละแต่ มือใหม่นะครับก็ให้ดูดีๆครับ การเลือกสายพันธุ์ต้องดกด้วยแล้วก็ดกต่อเนื่องด้วยครับบางที
ครับผม
ถ่าย ดกครั้งเดียว มันก็ ดกครั้งเดียวเวลาปลูกไปออกพร้อมกันชนกันตลาดก็ไม่ได้ครับแต่ถ้าดก
อืม
ตลอดดกเรื่อยๆนะมัน การกระจายสินค้ามันก็จะตลาดเรามากดเราไม่ได้ครับเพราะว่า
อืม
ของเราจะออกไปเรื่อยๆ
มันจะขายได้เรื่อยๆเลยเนาะ
ครับอะไรเรื่อยๆแต่ถ้ามันออกพรึบครั้งเดียว
อืม
พ่อค้าเขาจะกดเรา นั่นแหละก็
ใช่ครับ
ผลผลิตต่อปีก็ ไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่าตันครับ
โอ้
ต่อ
เยอะมากเลยนะครับ
ครับผมนั่นแหละ แต่ของผม ถึงสองตัน
ครับ
ครับตอนนี้มันได้เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนมันก็ตันกว่าแล้วมันก็เหลือเวลาอีกตามเท่าที่เห็นนี่ก็ถ้าเก็บหมดนี่ก็เป็นตันแล้ว
ครับ โอ้เนี่ยเป็น
ครับ
พืชหนึ่งที่น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
เนี่ยใครสนใจก็สามารถมาดูงานได้ไหมครับผม
ครับได้ก็ยินดีส่วนมากก็ส่วนราชการก็จะจองก่อนอยู่แล้วครับแต่ถ้าท่านจะมาดูส่วนตัวก็ได้ครับพิกัดสวนผักสาบผู้ใหญ่วุฒิชัยครับพิมพ์ใน
อ๋อ
Google Map หรือจะมาก็ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ
ครับผมใครสนใจจะได้ผลหรือกิ่งพันธุ์ก็โทรมาสอบถามได้เลยครับผม
มีจำหน่าย ครับผมนั่นแหละครับ
มีเพจไหมครับผมติดต่อทางเพจไหนครับ
เพจสวนผักสาบผู้ใหญ่วุฒิชัยเลยครับสวนผักสาบผู้ใหญ่วุฒิชัย
ครับผม โอเคสามารถ
ก็จะ อัปเดตตลอด
ครับ สามารถเข้าไปกดติดตามสอบถามได้เลยนะครับผม
ครับผม
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ครับที่ให้มาชมสวนครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ